And you might get burned.
โอเคครับในที่สุดก็จะมาได้ทันทีแล้วครับผมอ่านี่เข้าไปเลยปึ๊บ ก็ เหลืออันอีกสุดท้ายนะครับผมอ่าเหลืออันอีกสุดท้ายผมก็จะมาดันต่อ เจ้าเหลือเก้าสิบแล้วนะครับผมดูมาไว้ตรงนี้ครับจิ๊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 บแบบนี้ ได้แน่นอน ได้แน่นอน ได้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  โอเคครับผมในที่สุดแล้วก็ได้ดาบสักที นี่นะครับคือคือคือ เดี๋ยวรอรอมันมาก่อนครับมันจะเป็นดาบของแท้แท้วะของแท้ของแท้เลย นี่ครับดูนะครับนี่ครับได้ดาบแล้ว เย้ ไปผมจะพาไปดู เฮ้ นี่ โอเคทุกคนอ่าเดี๋ยวผมจะหาก่อนนี่ครับคือดาบของแท้แท้ว่า อืมนี่ ดูให้เป็นตัว เท่เท่เท่ของแท้ของแท้